และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้ในกล้องของ vivo X สามร้อย Pro นะครับ สองร้อย ยังทำดีขนาดนี้ ตัวนี้จะขนาดไหน ทุกคนมาดูการจัดการแสงของมัน ยังไง บ้าไปแล้ว iPhone สิบเจ็ด Pro Max มันยังทำไม่ได้ขนาดนี้ และที่มันถ่ายรูปได้สวยขนาดนี้นะยิน เพราะว่ามันมาพร้อมกับเลนส์ไซส์และก็เซ็นเซอร์ด้านในนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับทำร่วมกับทาง Samsung นะครับ คุณภาพภาพเนี่ยก็ยังเป็น ห้าสิบ ล้านแล้วก็ สองร้อย ล้านเนี่ยเหมือนเดิมเลยยิน เหมือนเอากล้อง Pro เนี่ยมาย่อขนาดให้มันเหลือตัวแค่นี้นะยิน มาดูนี่ที่มันพิเศษใน X สามร้อย เลยนะ ก็คือมันมี เอ ไอ Visual นะครับ ก็คือมันสามารถพาพี่คิวเนี่ยไปอยู่ช่วงกลางวันกลางคืนหรือว่าให้พี่เนี่ยให้พี่คิวไปอยู่ที่เมืองหิมะเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดูสุดยอดอะและนี่คือวิดีโอที่ถ่ายผ่านกล้อง vivo X สามร้อย Pro นะครับทุกคนสามารถปรับ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ได้นะครับ รวมถึงรองรับไฟล์ Log ด้วย บอกให้คุณจะเอาไปย้อมสีถ่ายงานแบบมืออาชีพก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ และมีฟีเจอร์เต็มไปหมดให้ทุกคนได้เล่นนะครับ สาวๆ น่าจะชอบกันน่าดูเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน กล้องของ vivo X สามร้อย Pro เนี่ย พอได้ค่าล่าไหมครับผมบอกได้เลยว่าเอาข้าวเหนียวมาเนี่ย พร้อมแซบได้เลยนะ กล้องเขาโคตรแซบเลยนะ และใครที่อยากจะดูรีวิวแบบเต็มๆนะทั้งภายนอกและภายในจากพี่ห่วงเนี่ย ฝากติดตามไว้ได้เลยนะครับ ติดกระดิ่งไว้ได้เลยครับผม รอได้เลยนะ คลิปหน้าเจอกันเร็วๆนี้ ชอบไหมชอบกดหัวใจกดตาม